ผมแอบมาดูไลฟ์ช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับก็จะเจอโค้ชหลายคนนะครับที่มาคุยเรื่องของอินซูลินเนาะใช่ป่ะนะครับแล้วก็คือบางทีทำไมต้องอินซูลินวะ มันไม่ต้องอินซูลินก็ได้ไหมมันจริงๆอะ mechanism ของการลดไขมันเนี่ยนะครับมันมีมากกว่าเรื่องของอินซูลินนะครับมันจะมีหลายอย่างมากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เรียนรู้ลึกๆนะครับจะรู้เลยว่า อินซูลินเนี่ยนะครับมันเป็นเพื่อนเรานะมันเป็นโหขอบพระคุณมากครับผม มันเป็นเพื่อนเรานะครับมันมีประโยชน์นะครับเพราะว่าตัวของอินซูลินนะครับจะเป็นฮอร์โมนนะครับตัวที่นำพาเอาตัวของกลูโคสนะครับแล้วก็ตัวของโปรตีนเนี่ยนะครับเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับมันเป็นฮอร์โมนแห่งการที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าเราจะต้องควบคุมมันให้ดีหน่อยนะครับให้มันถูกใช้งานเนี่ยในเวลาที่มันจำเป็นนะครับและเวลาที่ไม่จำเป็นก็คืออย่าให้มันออกมาแค่นั้นมันหลักการมันมีอยู่แค่นี้ครับมันไม่ได้มีอะไรเลยครับผมแต่ช่วงเวลาที่อินซูลินมันไม่มาเนี่ย ร่างกายมันก็จะมีกลไกในเรื่องของการใช้ไขมันไงใช่ปะก็จะมีตัวของฮอร์โมนกลูคากอนแคเทโคลามีนพวกนี้นะครับตัวของ ถ้าเกิดในช่วงเช้าหน่อยก็เป็นตัวของคอร์ติซอลนะครับจับคู่กับตัวของ growth hormone อย่างเงี้ยนะครับร่างกายก็ดึงไขมันออกมาได้เยอะนะครับออกมาได้เป็นหลักแต่สุดท้ายอ่ะนะครับต่อให้ร่างกายของคุณเนี่ยนะครับคุมอินซูลินได้ดีใช่ป่ะแล้วก็สามารถดึงไขมันออกมาได้ เป็นจริงเป็นจังนะครับแต่คุณยังคงกินพลังงานในค่าบวกอยู่กิน surplus ขึ้นไปอ่ะนะครับก็คุณก็ยังไม่ผอมนะบอกก่อนคุณก็ยังเป็นคือคุณจะกลายเป็นคนที่ร่างกายใช้ไขมันได้ดีมากเลยแต่คุณยังคงอ้วนอยู่เนื่องจากว่าคุณไม่รู้เรื่องของพลังงานมันแค่นั้นมันไม่ใช่อินซูลินนะจ๊ะนะครับ <laughs> มันไม่ใช่แค่อินซูลินอย่างเดียวนะจ๊ะ